ตอนนี้ผมจะใส่กระหนกให้เต็มแล้วใส่กระหนกให้เต็มก็เสร็จแล้วครับ ว่า คงวาดไม่เกินสามทุ่ม <laughs> ตีตัวเองไว้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันกระหนก หน้าขบปล่อยลายผักกูดออกมา <laughs> โอเคครับขอบคุณครับของเลยที่ให้ไหว้ครับโอ้ ขอบคุณทุกคนที่ชอบงานและให้ตังมาครับขอบคุณคุณน้าที่ซื้อโปสการ์ดไปหนึ่งใบแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปปั่นโปสการ์ดใหม่ต่อโอเคครับเดี๋ยวมาดู องค์ประกอบลายกระหนกของหลวงปู่ทวดกันครับ <laughs> หลวงพ่อคูณก็ยังอยู่นะครับ <laughs> ยังไงอยากได้ห้ามให้เกินพัน ห้ามให้ต่ำกว่าสามร้อยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่าแรงขั้นต่ำห้ามต่ำกว่าสามร้อย <laughs> โอเคครับราคาคิดเอาเองเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับของลพบุรีขอบคุณทุกคนครับ